Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อืมอืม
Happy birthday to you.
อีกหนึ่งรอบ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะลูก ให้หนูเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
พูดอะไรก็รู้ความนะคะ
ครับ จะเป่าเทียนแล้วนะ
อ่าไว้อธิษฐานเอาก่อน อธิษฐานขอพรก่อน
เสร็จแล้ว
ครับ เป่าเทียนเลยลูก
อีเต้นเราเราเราก่อนได้ไหม
อืม เป่าเลยครับ
เอ็กตื่นเต้นไม่หาย
ตื่นเต้นล่ะลูก โอ้อะเข้ามาใกล้ๆนี่ เข้ามาใกล้ๆ
แม่แม่ไม่อยากเป่า
เข้ามาใกล้ๆสิลูกมาเป่าใกล้ๆเป่าไกล
พร้อมแล้วค่อยเป่าลูกไม่เป็นไรไม่ต้องไม่เป็นไร
โอ้เป่าทีเดียวเกือบดับหมดเล้
เย
ย แรงเยอะเลย